ใส่เกียร์หนึ่งหนึ่งเกียร์สองลงเกียร์สามตามเกียร์สี่บดบี้กี้กันมา ใส่เกียร์ห้าคงขาแทบระเบิดเกิดเป็นไปแล้วก็ท่านผู้ชมใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไวใครจะหนีจดจ้องดูให้ดีเที่ยวนี้มีแห่แล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับพอจะมีเฮละพาสารเพได้หรือไม่ก็มาดูในเที่ยวนี้เพราะว่าเป็นคู่ที่ 26ลงน้ำแดงนั่นก็คือคำมีเพชรขุนแผนสิงห์ประกอบก็มาเจอกันทางด้านของสุวรรณหงษ์รูปูโนบทเบียดเสียดสีกันมาอย่างคู่ที่สูสีกันมาอยู่ว่ายังไงขุนแผนเริ่มจะดึงยาวจ้วงยาวสาวลึกทางด้านของสุวรรณหงษ์ลูกปูโนก็เบียดเสียดสีกันมาเบียดเสียดสีกันมาอยู่ ยังไม่หนีห่างยังไม่หนีห่างเท่าไหร่เริ่มจะหนีได้หรือไม่ได้ขุนแผน
เอาแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้ก็ลองดูก็จะพยายามสู้สักตั้งเอาแล้วแม่ขุนแผนว่าไงขุนแผนพยายามขยับนิดๆพยายามขยับหน่อยๆแต่ขุนช้างโอ้ยไม่ใช่ว่าขยับปีตามขยับเบียดเบียดเบียดขยี้ปีตามเบียดตี
เอา เออต้องจุดกระโพกเลยไหมจุดกระโพกโยนลง อ้ำอ้ำอ้ำ บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
เบียดตีมาเบียดตีมา
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
ไม่ทันตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเริ่มสับเริ่มพายเลยหัวเริ่มพายเลยใส่
เอาเอาเออคือคือบาทเอาเอาเอาใส่เกียร์หมาแล้วใส่เกียร์หมาแล้วเอาเอาเอา
ทำไปเลย
ทันมัน
คุณแผนเข้าเส้น
บ่ทัน
ชัย
เกือบละเกือบละ
หมอหน่อยหน่อย.